เฮ้ย มันเปิดไฟยังไงล่ะนี่ กด ซี ง่าสว่างขึ้นเป็นกองเลยครับ แล้วก็จะ อ้าว อะไรมันเข้าตัว ยังไม่ทันกดเก็บเลย โอเค มาเล่นเกมนี้อย่างเป็นทางการดีกว่า คลิปที่แล้วเราก็จัดไปนะครับ เป็นเปิดตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือบอกว่าเป็นเกม สนุกต่อสู้แห่งปี แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่หรอกนะ มันไม่ใช่เกมต่อสู้อะไรแห่งปีหรอกครับ จริงๆเกมนี้เป็นเกมที่จะพาเราไปสู่ห้องแต่งตัวบาร์บี้นะครับผม เราก็ต้องเก็บเงินไปซื้อนะครับ ซื้อชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ อย่าเชื่อผมมากนะ เราต้องเดินไปไหนครับเนี่ย ผมเดินเข้ามาห้องแล้วก็มีแต่ทองอะครับ ผมควรจะทำอะไรวะ เก็บของก่อนแล้วกัน เฮ้ๆ เอ่อ คลิปนี้ผมอาจจะ Cast ได้ไม่นานนะครับ เพราะแม่ง โอ้ เราแค่ต้องเดินต่อไปข้างหน้า เอ้ย อยู่ดีๆผมก็เกิดกลัวขึ้นมาครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะฮะ โอเค หลังจากนี้ผมจะไปดูการ์ตูนต่อครับ ดูการ์ตูนที่มันสนุกน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ ใครมีแนะนำมาได้ครับ ทำไมพ่อเฮ้ย พ่อปิดไฟหน้าบ้านครับ กลัว เอ้ย อย่า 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 กูกลัว โอ้โห คือผมเริ่มสติแตกเลยครับณจุดๆนี้ แต่ว่าเราจะทำเหมือนกับ ผมไม่เป็นไรแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ไอสัตว์กูเกือบจะกด exit แล้วเนี่ย ไอ้ส้นตีนเป็ดเอ้ย มายืนตูดโด่งอะไรตรงนี้แล้วโว้ หัวใจแทบละลายกลายเป็นผุยผงเลยครับ เมื่อผมได้เจอพวกนี้ ทันใดนั้นผมก็กดชิปครับ เพื่อวิ่งเข้าไปนะ นี่กู Cast เกมหรือว่าเล่าเรื่องราวอะไรวะเนี่ย แล้วกูต้องไปไหนวะครับฮะ เอามี map ด้วยครับ โอ้ my god จอดเปิดมันไม่บอกปลายทางที่ผมต้องเดินไปวะครับ เอาแล้วผมเดินเลยมาห้องนี้เราจะเดินกลับไปนะครับผม นะ เราเราหันหน้าไปทางไหนอยู่วะ โอเค เราจะเดินกลับไปครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับผมโอ้โอ้ไอสัตว์เลยแม่งยังตกใจเหมือนเดิมเลย คิดว่าจะไม่ตกใจนะเนี่ย ก็คลิปนี้อาจจะคำหยาบเยอะหน่อยนะครับ เพราะแม่งเป็นเกมผีนะฮะ ต้องเข้าใจ โอ้ ตัวเหี้ยอะไรครับเนี่ย โอเคครับ เราจะคิดว่าผมตาบอด เอ่อ คิดว่าผมไม่เห็นแล้วกันนะครับ โอ้ไม่เอ้ย โอ้โห ไอช่องแคบอย่างงี้ ไอตูดหมึก หน้าเหมือนพี่กูเลย ล้อเล่น เออ นี่อะไรครับเนี่ย เราเจอกล่องเลยครับ อย่านะ อย่านะ กูมีไข่นะ อย่ามายุ่งกับพี่ เดี๋ยวตูดน้องจะอยู่ไม่เป็นที่ โอ้โห ไอสัตว์ กูไม่ยุ่งกับตูดมึงแล้ว ไปก็ได้วะ แม่งตกใจแต่ละทีนี่เสียงดังขอโทษด้วยครับ เพราะว่า เอ่อ ไฟมันเริ่มดับแล้วว่ะ หรือผมคิดไปเองเนี่ย อ้าว ไฟแม่งดับจริงด้วยครับ ว่าแล้วทำไมน่ากลัวแปลกๆ ว้าว ไม่ไหวจะเคลียร์เลย ต่อไปแล้วก็เลี้ยว ใช่ไหม โอเคครับ เราเจอห้องโถงใหญ่ ซึ่ง โอ้ ซึ่งไฟแม่งดับครับ เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ครับเนี่ย อย่า กูปิดตาแป๊บ เอ้า ผมก็ไม่เข้าใจว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ดีๆไฟก็ดับไปครับ เหมือนกับว่าผมกำลังเป็นลม แล้วตอนนี้ผมก็เดินไปไหนวะ ผมเจอประตูครับผม ผมต้องเปิดมันแล้วก็จะมีผีโผล่มาแน่นอนครับ Hello what's up how is going bro ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ คือนะฮะ การเดินไปเป็นทางตรงอย่างนี้มันเป็นอะไรที่อันตรายต่อหัวใจผมมากนะครับ นี่กู cast เกมหรือเล่าเรื่องวันนี้ถามอีกรอบ <laughs> ก็จะมาพูดแบบชิวๆกันดีกว่านะครับ สำหรับเกมผีเนี่ยผมก็จะผ่านมาเยอะนะครับ แต่ผมขอยอมรับไว้เลยว่า เกมนี้ผม ผมกลัวจริงแม้แต่เก้าอี้อุ้ย ไอไอรูปนี้ไม่กลัวเท่าไหร่ครับนะนี่ผมพูดจากใจเลย คือโอ้ย มึงมึงโผล่มาดูว่าไอสัตว์เลยวิ่งตามแม่งเลยไปไหนแหละ ไอ้ตุ๊ด อย่าอย่ายุ่งกับกูอย่าอย่าโอ้ยประตูเปิดประตูเปิดประตู ประตูจะเปิดออกมาโอเคพี่แม่งวิ่งตามกูอยู่ผมจะไม่หันไปดูครับผมหันไปดู ฮัลโหล อ้าวอยู่ไหนโอเคโอเคกูไม่หันไปดูก็ได้แม่งลุ้นจะไปเลยไอสัตว์ไปทางไหนวะเอาแม่งห้องทางตันอย่าอย่าตันอย่าอย่าตันไม่เอาโอ้ยชี้ก็ไม่เอาเพียงแล้วกูว่าโอ้โอ้อย่าอย่าฆ่ากูอย่าโอ้น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ my god ยอดสูโตเราจะวิ่งอ้อมตูดมันไปครับเอ้ยวิ่งอ้อมหลังไปครับโอเคครับผมเรา <laughs> แม่งเปลี่ยนจากเล่าเรื่องมาเป็นภาคบอลแล้วเนี่ยแม่ง cast เกมด้วยครับสามอย่างเลยทีเดียวนะฮะ ขอโทษครับพูดเร็วไปหน่อยโอเคครับผมจะคิดว่าเสียงนั้นมันเป็นเสียงที่ผมไม่ได้ยินแล้วกันนะครับว่าแต่กูอยู่ไหนครับเนี่ยเอาเราไปสุดทางแล้วครับเราเลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายเอาเอ้ยติดเหี้ยอะไรครับเนี่ยเอาอิซ่าติดหินติดหาพ่อมึงเลยครับโอ้ยขอโทษครับคำหยาบเยอะไปหน่อยนะคลิปนี้ผมจะค่อนข้างคึกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมใจกับการ cast เกมผีไว้ผมเก็บของแป๊บครับเก็บของแล้วผมเดินไปต่อครับเสียงโซ่มันยังไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย ทำไมมันเสียงเริ่มเบาลงฮะ โอเคคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง โอ้ใจผมเต้นตรึกอย่างนี้เลยฮะ นะ เขาต้องเข้าใจนะครับว่าคนเล่นเกมผีเนี่ยมันจะ อารมณ์เป็นอย่างนี้นะครับกูเดินวนหรือเปล่าครับผมยังไม่ได้สำรวจห้องนี้เราต้องเดินกลับไปนะครับนี่กูเดินกลับไปหรือกูเดินอ้าวเราไม่ได้เดินกลับไปเราต้องเดินไปทางนี้ใช่ไหมเอ้า โอเคหันหน้าไปทางนี้โอเคเดินตรงไปครับ ไม่ได้สำรวจมันก็ต้องสำรวจให้ทั่วนะครับเพราะอะไรเพราะกูจะไม่กลับมาห้องนี้อีกนะครับผม Oh my god เราจะเดินไปทางนี้แล้วกัน ตรงไปก็จะเป็นห้องโถง ห้องโถงที่มีขยะ ทำอ๋อเหนื่อย ตกใจ ตกใจหมด กด B to blow blow คืออะไรครับเราจะลอง เอ้า เราจะดับไฟทำไมอ๋อ ผมเข้าใจแล้ว จุดไฟก็คือมันอาจจะเห็นเราหรือเปล่าครับถ้าเราจุดไฟเนี่ยเพราะว่ามันมีการเป่าเทียนไง ทฤษฎีนี้เป็นไปได้ครับผมอย่าเชื่อผมมากครับ อุ้ย เฮ้ ไม่เห็นกูหรอกกูปิดไฟอยู่ โอเคครับ เราเจอกล่องอีกกล่องหนึ่งแล้ว เราก็จะเก็บเงินมาครับ เงินมี inventory ไหมครับ มึงจะให้เงินกูทำไมเนี่ย Death is only the beginning ความตายก็แค่การเริ่มต้น ไม่เข้าใจครับ มันจะสื่ออะไร อ่า เราเดินไปทางนี้ครับผม หลังจากนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่า ผมคิดว่าอย่างนั้น โอ้ โอเคครับ มันมีก็ได้ครับผมนะ มีก็ได้ โอเค ไม่ทักแล้วครับ เกมนี้เป็นเกมที่น่ากลัวมากครับ ขอย้ำอีกรอบ ใครเป็นโรคหัวใจนี้ เออผมปอลอไว้ดีกว่าว่ะ โรคหัวใจนี่ห้ามดู เพราะผมแม่งก็กลัวจริงๆนะ คือเปิดประตูเข้าไป Hello somebody there เอ่อ จุดไฟดีกว่า เพื่อความเมามันในชีวิต ในชีวิตจิตจิตจิตใจ ว่าติดจิตใจกูไปอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้ จิตใจไปอยู่ที่ตะตุ่มหมดเลยครับเราเดินไปทางไหนเลยนี่ โอเค ทางนี้ไม่ค่อยเดินไปเท่าไหร่ เราจะเดินไปนะฮะ เลี้ยวขวาครับผม เอ่อ ประตูครับผม เปิดประตูไปเลยนะฮะ เฮ้ย มีแสงไฟด้วยครับ ทางออกหรือเปล่า นี่มันทางออก จะออก you cannot live without the artifact artifact นี้ผมไม่แน่ใจว่าอะไรครับ ผมจะเขียน เอ่อ มีซากศพกระดูกอยู่ครับ เรากดนั่งย่อเลยป่ะ โอ้แม่งเกรียนไม่ได้เลยครับเกมนี้ สร้างมาให้ผมตกใจอย่างเดียวเลยเนี่ย ผมเกรียนไม่ได้แหละ ไม่เหมือนเกรียนบ้านผีเลยครับ Garry's Mod นี้กูจะเกรียนอะไรเกรียนได้หมด โอเค เลิกพูดถึงโปรเจกต์ของตัวเองแล้วเดินหน้าต่อ <coughs> เหมือนกับเราเดินวนไปที่เดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขึ้นไปห้องโถง โอ้ my god มีประตูอีกแล้ว เราเปิดประตูเข้าไป Hello Hello มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่เลย อืม เดี๋ยวครับ ทำไมมันเงียบอย่างนี้ฮะ เล่นเกมผีที่มันน่ากลัวแล้วมันไม่เจอผีเลยอย่างนี้มัน มันน่ากลัวนะครับนะ เล่นเกมผีแล้วเจอผีเนี่ย ผมก็รู้สึกปกติครับ อุ้ย อะไร is in there is in here มันจบตรงนี้ อ๋อเหมือนกับเป็นกระดาษโน้ตหรือเปล่า จบตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวทางนี้ โอเค จะบอกอะไรให้นะ มันไม่จบตรงนี้หรอกเว้ย <laughs> ไม่มีอะไรหยุดผมได้หรอกครับนะ นอกจากแม่ผมแล้วก็แฟนผมเนี่ย หรือเปล่าวะ อุ้ย มึงอีกแล้ว อย่าเดินตามตูดกูนะ กูไม่ใช่สายเหลืองนะ เอ่อ เราต้อง โอเค ผมจะเดินไปห้องโถงครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป เก็บกล่อง อืม เฮ้ย ห้องโถงทำไมแค่เนี้ย อ๋อ อุ้ย อีรูป รูปอีดอกนี่อีกแล้ว เฮ้ย ได้ยินเสียงใครร้องครับ สงสัยจะคิดไปเอง เออโอเคเราจะวิ่งเข้าไปเลี้ยวซ้าย เออเอ้ยเราไปห้องโถงดีกว่า ตรงนี้อุ้ยนี่ไง ห้องโถง ทำไมหัวใจเต้น ขอทำใจหนึ่งวิ อ้เอ้า เฮ้ย โซสแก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  คืออ่านี่ไงผมเดินข้ามไปได้ไงเนี่ยเอ้าไม่มีอะไรเหรอครับ หรือว่ามีแต่ผมไม่เห็นวะ อย่านะอุ้ยตกใจกำแพงครับ <laughs> อ่าประตูครับผมเดินเข้าไป ว้าวว้าวว้าวอย่าอย่าหนูกลัวแล้วเฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับนะ โอ้แม่งน่ากลัวชิบหายเลย ผมว่านะ ทฤษฎีความกลัวเนี่ยมันคือการระบายออกไปครับ การที่เราดูหนังผีแล้วก็กลัวเนี่ย แบบกลัวมากๆเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีอะไรแบบไม่มีวิธีที่จะระบายความกลัวออกไปไงครับ แต่ว่าเกมผีเนี่ยผมตะโกนไปนิดเดียวครับผม ความกลัวแม่งก็หายไปแบบอย่างรวดเร็วครับ ตามแรงเดซิเบลที่เราตะโกนเข้าไป แต่แม่งก็ แต่แม่งตอนนี้นะโอ้ย <laughs> แม่งผมว่ามันไม่ค่อยจะเกี่ยวเท่าไหร่เลยครับอย่าเชื่อผมมากนะ โอเคเราจะเข้าไปในห้องที่เรายังไม่ได้เข้าไปนะครับ เลี้ยวซ้ายโอ้ มึงอีกแล้วเหรอ มึงนี่อะไรนักหนาไอ้ท่อไอ้ท่อไอ้ฟัตปักไอ้แดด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 ไอ้ส้นตีนเป็ดเลย เฮ้ เราเจอห้องโล่ง อ่าเปิดกล่องเข้าไปดูโอ้ ทำไมอยู่ดีๆกูก็เด้ง You are never alone ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนนะ แต่ไม่ต้องก็ได้นะบางทีเนี่ย นะการมาอยู่เป็นเพื่อนนี้บางทีเราก็ต้องการที่จะอยู่คนเดียวแล้วก็ หนีออกไปจากที่นี่ เราได้เทียนมาทำไมกูไม่ใช้วะเนี่ย โอเคครับเดินเข้าไป ขอเธอให้ผมเข้ามาอย่างสงบเธอนะขอร้องโอ้ Artifact found find the inn The dark The darkness how now had you เอ่อ The inn มันอยู่ตรงไหนเหรอวะผมรู้สึกว่าน่าจะอยู่บนสุดหรือเปล่า โอเคเราจะเดินกลับไปครับ เราเจอ artifact ที่เราค้นหาแล้วนะครับก็ทีนี้ก็เหลือแค่อุ้ยเดี๋ยวปิดเอ่อปิดไฟก่อนครับเพื่อความสบายใจของคนเล่นเองนะ ก็ผมคิดไว้ว่าเปิดไฟนี้ ก็น่าจะเห็นผีนะครับ เห็นผีไม่ใช่เอ่อเห็นผีนะครับไม่ใช่เห็นหมี ไม่ต้องผวนด้วยนะฮะทำไมอยู่ดีๆก็เหนื่อยโอเคเพราะมันมี stamina ในการวิ่ง อืม เดินตรงไป เลี้ยวขวา อ่า ต้องดูแผนที่ตลอดเลยนะเนี่ย ไม่งั้นจะทำให้ผม เอ้า ฮะ เอ้า เดินมาติดกำแพงเฉยเลย อ่า เราเดินตรงไปเรื่อยๆ Artifact อยู่ไหนวะ อ๋อ อ๋อ นั่นไง อยู่ในห้องนั้น ผม เท่าที่ผมจำได้นะ อีกนิดเดียว โอเค เหนื่อยครับ ขอเวลาพักแป๊บ โอเค เราจะได้จบเกมนี้เลยครับ เรามาจบเกมนี้ไปด้วยกันดีกว่า มึงอย่าดักหน้าห้องนะ จบหรือยัง yes มึงจบหรือยัง จอขาวอย่างนี้ อย่าเอาผีเอาโผล่ออกมาปิดตาแป๊บ Night หนึ่ง survive เอ้า เฮ้ย Night one survive you woke up in twelve twenty-two คุณตื่นมาตอนเที่ยงสิบสองนาที อ๋อ Ghost Found แปดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า อ๋อ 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 คือเราหลับฝันไปเลยครับ Dungeon Go Stronger หมายความว่าไง Dungeon มันได้แข็งแกร่งขึ้น Night สอง Awake เฮ้ย ยังมี Night ที่สองอีกเหรอ มันยังมีคืนที่สองอีกเหรอครับเนี่ย โอ้โห What the fuck โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ Night สองจะเล่นไม่เล่นเนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีนะ คือบางทีมันก็ไม่ไหวแต่ว่าค่อยว่ากันเลยครับ ก็ Night หนึ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับ ก่อนนอนอย่าลืม ลิ้นพันกันอีกแล้ว ก่อนนอนก็อย่าลืมหารูปแมวรูปการ์ตูนอะไรคิตตี้อะไรมาดูก่อนนอนด้วยนะครับ ไม่งั้นจะนอนไม่หลับเอาเนี่ย โอเค งั้นก็ขอจบไว้แค่นี้ดีกว่า ผมไปนอนแล้ว งั้นสวัสดีครับ โชคดี เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว เอ่อ คือผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็ subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเกิดไลค์มากพอที่ผมจะมีแรง cast เนี่ย ผมก็จะ cast ต่อนะครับ อย่าลืมนะครับ คนชอบดูเกมผีเนี่ย กดไลค์ด้วยครับ ถ้าชอบ มีอะไรจะติชม จะขอเกมอะไรคอมเมนต์มาได้ครับ พูดด่าหาเหวอะไรได้หมดครับ คอมเมนต์นี้ แต่กูจะแบนไม่แบนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ใครที่เพิ่งดูคลิปผมแล้วก็อยากดูเกมผีใน channel ของผมอีกเนี่ย ก็กด subscribe ไว้ได้เลยนะครับ มันจะมาอีกแน่นอนนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว